กาลเวลากลืนกินสรรพสัตว์ กาลเวลา เปลี่ยนแปลงสรรพสิ่ง สรรพชีวิตที่เกิดมาแล้ว ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ ความเจ็บและความตาย มีผู้คนมากมาย ที่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปอย่างไร้ค่า เพราะไม่รู้จุดหมายปลายทางของชีวิตว่า เกิดมาจากไหน มาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เมื่อไม่รู้ความจริงของชีวิต จึงเวียนวนข้องเกี่ยวอยู่กับเบญจกามคุณทั้งห้า ซึ่งเป็นเหยื่อล่อของพญามาร ทำให้ข้องอยู่ในภพทั้งสาม คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ เวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้เนี่ย มานับภพนับชาติไปถ้วน การทำสมาธิเจริญภาวนา มันฝึกฝนใจให้สะอาด บริสุทธิ์ หยุดนิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ เป็นวิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะนำพานาวาชีวิตของเรา ให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งสังสารวัฏ อันยาวไกลนี้ แล้วก้าวไปสู่พระนิพพาน แดนอันเกษม ที่เป็นเอกันตบรมสุข พระเวสสันดรโพธิสัตว์ ได้กล่าวอำลา เพื่อออกบวชเป็นบรรพชิตว่า ข้าแต่เสด็จแม่ ขอพระองค์ทรงอนุญาตการบวชแก่หม่อมฉันเถิด หม่อมฉันบริจาคทาน ในวังของตน ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้เบียดเบียน ทั้งตนเองและคนอื่น หม่อมฉันจะออกไปจากแคว้นของตน โดยประสงค์ของชาวสีพี หม่อมฉันจะเสวยทุกข์นั้น ในป่าที่เกลื่อนไปด้วยพานมฤคะ มี แรดและเสือเหลืองอยู่อาศัย และหม่อมฉันจะบำเพ็ญบุญทั้งหลาย ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้กล่าวถึงตอนที่พระเวสสันดร ท่านได้ถวายสัตตะสัตตกะมหาทาน พร้อมทั้งสิ่งของอย่างอื่นมากมาย กระทั่งรถม้าที่เป็นราชพาหนะ นำพาท่านออกผนวด เมื่อมีพราหมณ์ตามมาขอ พระองค์ก็ให้ไป ส่วนพระองค์เองพร้อมด้วยพระนางมัทรี และพระโอรสพระธิดา ยินยอมที่จะเสด็จไปด้วยเท้าเปล่า ขอเพียงให้มีโอกาส ได้ทำทานเท่านั้น นี่ก็เป็นหัวใจของพระโพธิสัตว์ ผู้หวังจะได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณอันประเสริฐ ซึ่ง เมื่อพวกเราฟังแล้ว อาจจะสงสัย หรือเกิดความขัดแย้งขึ้นมาในใจ ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องบริจาคทาน จนเป็นเหตุให้ตนเองต้องเดือดร้อนถึงเพียงนั้น ความเดือดร้อนหรือไม่น่ะมันขึ้นอยู่ที่ใจนะจ๊ะ พระโพธิสัตว์ท่านมองการไกล ทรงทราบถึงมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกาล ทรงยอมลำบากในภพชาตินี้ ก็เพื่อให้ได้ความสุขอันยิ่งใหญ่ ในภพชาติต่อๆไป จนกระทั่งถึงภพชาติสุดท้าย และสิ่งที่ท่านได้ให้ไปนั้น จะมีผลดีต่อมวลมนุษยชาติอีกมากมายนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้น ท่านจึงยอมสละทุกอย่าง แม้ชีวิตก็ให้ได้ ดังนั้น เราจะไปเปรียบกับผู้ที่มีหัวใจกว้างขวางอย่างท่านนั้นไม่ได้ ไม่ต่างกับเอาน้ำในบ่อนะไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทร ดังนั้นเมื่อพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ได้กล่าวอำลาพระราชนกชนนี และเหล่าประโยรญาติ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงนำพาพระนางมัทรีและพระโอรสพระธิดา เสด็จออกเดินทางสู่เขาวงกตกันตามลำพัง ในระหว่างเดินทาง ท่านก็ได้ประสบพบเหตุอัศจรรย์หลายอย่าง เช่น เมื่อพระราชกุมารกุมารี ทอดพระเนตรเห็นพฤกษชาติ ผลิตผลในป่าใหญ่ อยากเสวยผลไม้เหล่านั้น ต้นไม้เหล่านั้นก็น้อมกิ่งลงมา ให้พระราชกุมารกุมารี สามารถเด็ดเสวยได้เองอย่างสบาย พระนางมัทรีราชเทวี ได้ทอดพระเนตรสิ่งอัศจรรย์นี้ ซึ่งไม่เคยทอดพระเนตรมาก่อน แล้วก็ทรงทราบว่า นี่เป็นเพราะ อำนาจแห่งทานบารมีของพระเวสสันดร เมื่อพบเจอใครที่เดินสวนทางมา ก็ไต่ถามทางไปเขาวงกต เพราะเป็นสถานที่อยู่ห่างไกลมาก คนที่ชำนาญทางได้แนะนำว่า ตั้งแต่เชตุดรราชธานี ถึงภูเขาชื่อสุวรรณคีรี ประมาณห้าโยชน์ ตั้งแต่สุวรรณคีรี ถึงแม่น้ำชื่อโกนติมารา ห้าโยชน์ เดินทางไปอีกห้าโยชน์ ก็จะพบภูเขาอัญชนคีรี แล้วไปอีกห้าโยชน์ จะเป็นบ้านพราหมณ์ ชื่อตุณะวิธนาลิทัน ไปอีกสิบโยชน์ก็จะถึง มาตุลนคร รวมตั้งแต่เชตุดรนคร ถึงแคว้นนั้น เป็นสามสิบโยชน์ แต่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ว่า เทวดามาช่วยย่นหนทางให้ ทำให้กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์เสด็จถึง มาตุลนคร ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นเจตรัฐ โดยใช้เวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น นี่ก็เป็นเพราะบุญนะจ๊ะ คนดีนั้น แม้ตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีผู้คอยติดตามช่วยเหลือ ที่โบราณท่านเรียกว่าคนดีผีคุ้ม แต่ที่จริงเทวดาลงรักษานะจ๊ะ เมื่อกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ เสด็จถึงเจตรัฐในเวลาเย็น สมัยนั้น มีเจ้าครองนคร อยู่ในมาตุลนครถึงหกหมื่นองค์ เมื่อชาวเมืองรู้ว่า พระเวสสันดรพระนางมัทรี และพระโอรส พระธิดา เสด็จมาโดยเท้าเปล่า ก็เกิดความสงสัย และพากันมาเข้าเฝ้า แล้วก็ไปแจ้งข่าวให้พระยาเจตราชทั้งหกหมื่นทราบ พระองค์ท่านได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีทีเดียว เหมือนหมู่ญาติ รอคอยบุคคลที่จากไปนาน ด้วยความใจจดใจจ่ออย่างนั้นแหละ พระยาเจตราชทูลถามพระเวสสันดรว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พลนิกายของพระองค์อยู่ที่ไหน รถพระที่นั่งของพระองค์อยู่ที่ไหน พระองค์ไม่มีม้าทรง ไม่มีรถทรง เสด็จดำเนินมาทางไกล ถูกข้าศึกย่ำยีกระมัง จึงเสด็จมาถึงประเทศนี้ พระเวสสันดรก็ทรงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ให้ทรงรับทราบ เมื่อพระยาเจตราชทั้งหกหมื่นทราบ ต่างก็ทรงสงสารพระองค์ยิ่งนัก ที่ทำดีแต่ไม่มีใครเห็นความดี จึงพร้อมใจกันกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ขอเชิญเสด็จประทับณเจตรัฐนี้ พวกหม่อมฉันจะไปเฝ้า พระราชบิดาของพระองค์ เพื่อทูลขอโทษ และแจ้งให้ทราบว่าพระองค์ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แต่พระเวสสันดรก็ทรงห้ามปรามเจ้านครเหล่านั้น ที่พระองค์ต้องถูกเนรเทศออกนอกเมือง เป็นเพราะความไม่เข้าใจของชาวเมืองสีพี หาใช่เป็นความผิดของพระราชบิดาไม่ เมื่อเป็นเช่นนั้นพญาเจตราชทั้งหลาย ก็ยังยินยอม พร้อมใจที่จะถวายราชสมบัติ ให้กับพระเวสสันดรได้เป็นเจ้าครองนคร ปกครองดูแลพวกตน แต่ท่านก็ไม่ได้ปรารถนา เพียงแต่ขอพักอาศัย ที่นครนี้เพียงคืนเดียวเท่านั้น วันรุ่งขึ้นก็จะพากันออกเดินทางต่อไป เพื่อบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าตามลำพัง เมื่อพระยาเจตราชทั้งหลาย ไม่สามารถชักชวนพระองค์ให้เสวยราชสมบัติในมาตุลานครได้ ก็สร้างศาลาอย่างดีถวายเป็นที่พักอาศัย หนึ่งราตรี จากนั้นกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ ก็เสด็จออกเดินทางไกล โดยมีกษัตริย์หกหมื่นพระองค์ พร้อมด้วยเหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารมากมาย เสด็จตามไปส่งถึงสิบห้าโยชน์ทีเดียว นับเป็นการออกบวชอย่างมีเกียรติ ด้วยอานุภาพบุญของท่าน แม้จะเป็นหนทางไกล แต่ก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ถึงปากทางเข้าป่าใหญ่ พญาเจตราชได้แต่งตั้ง นายพรานคนหนึ่ง ชื่อเจตบุตร รักษาทางเข้าป่าใหญ่เอาไว้ จะได้ไม่มีใครนำมารบกวน หรือประทุษร้ายกษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ได้ เมื่อรับสั่ง นายพรานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ชักชวนกันเสด็จกลับพระนคร เมื่อพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระราชโอรส พระราชธิดา และพระราชเทวี เสด็จถึงภูเขาคันธมาศ ก็ได้ประทับพักผ่อนชั่วครู่ แล้วก็ออกเดินทางต่อไปยังเชิงเขาวิปุลบรรพต ทรงประสบพบเจอสิ่งต่างๆ ที่น่ารื่นรมใจตลอดทาง แม้จะมีสัตว์ป่ามากมาย แต่สัตว์ทุกจำพวกก็แสดงอาการเป็นมิตร พระโอรสพระธิดาทั้งสอง ต่างก็เล่นสนุกสนานอย่างเบิกบาน ทรงเดินทางเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้สึกว้าเหว่ หรือกังวลใจอะไร มีแต่ความโล่งโปร่งใจทีเดียว มองไปทางไหนก็เห็นป่าไม้ ภูเขา ลำธาร ที่สวยสดงดงาม ขณะนั้น พิภพของท้าวสักกะเทวราช แสดงอาการร้อน ท้าวสักกะก็พิจารณาถึงทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงตรัสเรียกวิสุกรรมเทวบุตร มาเข้าเฝ้า เพื่อให้ไปสร้างอาสมที่เขาวงกต วิสุกรรมเทวบุตร รับเทวบัญชาแล้วก็รีบลงจากเทวโลก ไปแสวงหาสถานที่ ที่น่ารื่นรม เนรมิตบรรณศาลาสองหลัง ที่จงกรมสองแห่ง ที่พักกลางคืน ที่พักกลางวัน และได้ตระเตรียมบริขาร มีสำหรับไว้ให้ จากนั้นก็จารึกอักษรไว้ว่า ท่านผู้หนึ่งผู้ใด ใครจะบวช ก็จงใช้บริขารเหล่านี้ พร้อมกับห้ามเหล่าอมนุษย์ หมู่เนื้อหมู่นก ที่มีเสียงดัง รบกวนไม่ให้เข้ามาใกล้ นี่ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างมหาทานบารมี และเนกขัมมะบารมี ของพระโพธิสัตว์ของเรา ว่าแม้จะประสบความทุกข์ เพราะการบริจาคทาน ในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าคิด กล้าทำ แต่การกระทำของพระองค์ท่าน อยู่ในสายตาของสวรรค์ และของผู้รู้ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ท่านยังได้รับความช่วยเหลือให้แคล้วคลาด จากพยันตรายต่างๆและแม้ท่านจะออกบวชแล้ว ท่านก็ยังบริจาคทาน เรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ให้รับฟังกันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืม เมื่อฟังแล้ว ก็ให้หมั่นสอนตัวของเราเอง ขวนขวายในการสร้างบารมี ตามแบบอย่างการสร้างบารมี ของพระโพธิสัตว์ท่าน แล้วก็หมั่นสั่งสมบุญ เจริญสมาธิภาวนากันให้เต็มที่นะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ